กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าอยู่โคกคือเก่าพี่น้อง หาเห็ดพี่น้องเอ้ยหาน้ำเห็ดตอนนี้เห็ดกำลังออกพี่น้อง เฮาก็สิมาสวยแน่เพราะว่าเฮามา ไกลแน่แล้วก็ อันเผื่อมาหอดเนาะ ก็สิสวยในบ้านเพิ่นบัดมาแต่ตีสี่ตีสามตีสี่ เฮาบัดมาสวยแน่ก็เลย เขาจะเอาเบิดแล้วประจักหรือไม่ได้ <laughs> สงสัยเขาจะเอาเบิดปลาเลยพี่น้องเลย มาลุ้นมาส้มน้องกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิได้เฮ็ดบ่หรือแนวใดเนาะ มาเบิ่งมาส้มนำกันเนาะมื้อนี้ว่าสิมานคือเมื่อวานบ่ คนหาน่ะหลายหลายพี่น้องเอ้ย เฮามากับสนีป่าน้องสาวลา แต่ก็เลาะไปเลาะมาจากไปทางใดไปเลย น้องเห็นนี่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นอีกแล้ว ป้าจะพื้นใหม่แต่พอเขาจะต้องเห็นพี่น้อง โอ้โห เห็นจะบุอยู่พื้นใหม่เลย โอ้บ่ได้น้อยเด้อบักใหญ่ บักใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวนี้อืม แมงกัดพี่น้องเอ้ย เกิดมาแล้วบ่สมบูรณ์แมงกัด <laughs> โอ้ย เฮาบ่เห็น เคลียร์ไปเพราะว่าตั้งสงอกอยู่ ว้าวทางนี้ก็มีไข่พี่น้อง อืมกำลังเตะก็มี จะเอาแต่ตัวนี้แหละ ปกไว้ก่อน อืม พี่น้อง ได้เยอะ พี่น้องยังหาเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยให้น้องสาลาเก็บเห็ดผึ่งก่อนพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดนำกันเด้อ
เห็ดผึ่งปืดออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งด้วยล่ะ ปืดออก เออป้า งามอะไร พี่น้องเรียนอะไรใจอยู่พี่น้องเอ้ย
งามๆเนาะ
เก็บเอาโอ้ย น้ำเกาะ
เฮ็ดถึงข้าวได้อเนาะ
เห็ดผึ่งเขาแล้วมีแต่ดอกงามๆ
แม่น ดอกเนาะมันก็ยังมี
อืม
มาดู เอ๊ะคือเหี้ยอะไร ไปไปอีกแล้วไปหาอีก
ไปเลาะไปเบิ่งบนใหม่อีก
อืม
เลาะเข้าไปแถวนี้เลยเฮ็ดเพิ่งเขาสำหนึ่งเขาเจ้าบ่เห็นได้ พี่น้องเสียงไพสนั่นอยู่พี่น้อง ค้นหาเห็ดพี่น้องเอ้ยมันหลายหลาย โพดโพหลาย หลายอันนี้รอ ไปทางใดก็เพาะแต่คนทางใดก็เพาะแต่คน คนหลายอันนี้ แต่คือเสียงแม่น้องกิ๊กพี่น้อง
มันเบิดตัวลบแล้ว
ได้บ่
ได้อยู่
มากับไผเด้อนี่
มาก็ไปอีกไปแม่
มาเจอบ้านบ้านดงควงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังเมื่อยกำลัง
มาเจอบ้านควงพี่น้องเอ้ย
เพลียแห้งตอนนี้ เด้นี่เฮ็ดเฮา
ป้าเฮ็ดแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย
น้องกิ๊กกี้ก็ได้อยู่ได้
มีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
หากแม่ใหญ่น่ะบ่ได้มื้อนี้นะ
อู้ทูพี่น้อง
จักสิไปทางใดเลย
มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยยังหิวน้ำเท่าน้ำมาอยู่
ถืออยู่นะนากระตาล งามมาเรียรอ
บ่ได้เลาะเมื่อทางหน้าบ่
อืมคือสิเห็นหนังขมกขมกจ้ะเนาะ
โอ้ย
พี่น้องไล่หูไล่ตากับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาเจอเถ่าแม่แล้วพี่น้องเถ่าแม่ได้บ่ มาเจอยายเจิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ลี่อีกลี่อีกโอ้ยลี่พี่น้องลี่บอลบอลอันน่ะดอกพี่น้องแนมเห็นแหละ
สบายดีพี่น้องเอ้ยทุกคนมานอนบ้านนักกิ๊กกี้สองคืนแหละพี่น้องหาเฮ็ด
นอนหาเห็ดสองคืนกลับมานอนลานสาว
เออมากับหลานน่ะเด้กิ๊กกี้ มาพี่ลูกมาพี่ยุ่งกับพ่อยุ่งป้า
มันใช้แม่ได้อยู่
เจ๋จะน้อง
โอ้ถ้าแม่ได้เห็ดผึ่งพี่น้องเอ้ย กระตาปักใหญ่เห็ดผึ่งเห็ดเป็น ขมากบ่แม่
คือโตมาแต่ทางไหน
เลาะมาแต่ทางพุ่นแล้ว
ทางหน้าอันผ้าหวยเอ้ยได้หาแล้ว
โบยังไม่ได้หา
แถวนั้นแหละมันมีเห็ด
มาแต่นี้แหละ
แถวนี้คนหลังไปเยอะแยะนี่ยะคือเขาขึ้นเขากระเยื่อง
ใส่กิ๊กกี้นะ แม่นคนลายเลยทางนี้นะ
สบายดีไหมลูกโอ้ยน่าคือกี้
นี่
กิ๊กกี้ก็ได้บักลายอุ้ยเอาก็ได้เห็ดปวกกันเนี่ย ฮะ
สบายดี
กิ๊กกี้ได้เห็ดปวก
สบายดีป่ะลุง
อืม
นี่เฮ็ดตัว
อืม เออได้เห็ดปวกอีก เอาแม่สาวบัวไล่อดมาแต่ทางใดบ้าน
เออสบายดีพี่น้องหาเห็ด
หลักมาซองเถ่านี่หลักมาปลาได้นี่ ปลาเอาในใช้ดอกบางใหญ่นี่นะ
เอาหนึ่งเลย
อืม ดอกบักใหญ่บักใหญ่แล้วสาวน่ะมานเลยละหายังกับมานมาน
โอ้ เห็นกูก็ย่างไปก่อนละ
มึงด้วยไปเบิ่งด้วยถ้าแม่ได้ไปเฮ็ดขมาก โอ้ยสองเถาพากันหลักมาสองคน มาทางใหญ่แล้วบ่ละสาว
เออ
โอ้ มาแต่จักโมงหรือมันที่สี่พ่อบ่ แล้วจะมาพ่อกันนี่นะ เออ กิกกี้กะเก่งได้ทั้งเฮ็ดเป็นละโงกเฮ็ดปัวพี่น้องเลย เลาะไปเรื่อยๆเฮาก็ได้ ได้สำไรก็เอา คนน่ะหลายหลายพี่น้องเลยคนน่ะ สิว่าหลายกว่าเฮ็ดพุ่นแหละอืมคนหลายเรียรอ เห็นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ สงสัยสิประมาณคือเมื่อวานเด้อเหมือน พี่น้อง วังกี้นี่ <laughs> บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเลย ลงไปราคาแต่ เผาเก็บเห็ดพี่น้อง เพราะว่าคนน่ะเจอคนหลายหลาย เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายเมื่อกี้นี่ เผาแต่เก็บเห็ดโพดบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็ได้หลายเติบเลยแหละตอนนี้เฮากำลังสิกลับเตาเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เราไปเรื่อยๆเห็น สำได้ก็เอาแล้วก็เฮาก็สิให้พี่น้องเบิ่ง นำกัน เราไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง เฮ็ดก็เจอบอลได้นะก็ได้แท้ๆได้พี่น้องเอ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ บอลเป็นหมู่ก็ได้ บอลได้บอลละดอกสองดอกก็มี บอลหาหกดอกก็มี เฮ็ดก็ได้ คนก็พูดว่าลายอะไรอะรอ ว่าแต่เฮ็ดเอาเขาเจ้า กลางคืนเขาเจ้าก็เยื่อง กันยามมื้อเช้านี่ค่ะ หาจนสิตำกันตายไปเลย <laughs> ก็เรียกเราว่าคน พี่น้อง เก็บเห็ดผึ่งน้ำกันพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดผึ่งนกย่างบ่นกยูงบ่ ผึ่งนกยูงติดติดกับพ่อแม่แล้ว แต่ว่าว่าเห็ดผึ่งนกย่างว่าซั่น น้องเจออีกแล้ว อันนี้คือเห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ยได้เห็นดอกเดียวนี่บ่เนาะ สงสัยเขาจะเอาไปแล้วหมู่ พ่อเฮ็ดเผิงอีกแล้ว อืมดอกบางงาม พี่น้อง มาเบิ่งเฮ็ดน้ำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดเฮาเนาะ อืมเฮ็ดละงูก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ดอกบักใหญ่แต่ว่าขี้ดินจับมันก็เลยขี้ลาย <laughs> ดอกบักใหญ่ๆงามๆพี่น้องอืม เฮ็ดละงูก บักลายเด้อพี่น้องเด้อกระตาบักใหญ่ เฮ็ดปวกก็ได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดปวกก็ได้เด้อ แต่ว่าคนลายช่วงนั้นนะเราก็เลยไปได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือเห็ดปวกเด้อจ้า พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายดี